มันหมักฝรั่งเลย
<laughs>
หอม
มาจากมื้อนี้เข้าสิมากินอิหยังก็คืออะไรอ่ะ
แป้งอิหยัง
คือเอิ้นแป้งหยังแป้งโมจิบ่อ้าวสิกินยังบ่จักอยู่
ผมมันคือบีบยากแท้
มันจะเป็นเหนียวเหนียวเดือดๆนะ
โอ้มา
น้องแม่วะ
อืมใส่ถุงมือด้วย
บ่ได้กินดอก โอ้ย
มันเป็นยังไง มันต้องเนืดออก เดี๋ยวใส่ให้มันสดสองข้างก่อนมันจะติด เขาต้องแตะแป้งนี่บ่ให้มันติด
มันคือขนมหยังกะล่ะ
มันเป็นแป้งโมจิ
บ่
อัน
กินมันคล้ายๆขนมหยังกะล่ะหิมะน่ะนะขนมปังหิมะน่ะ
บ่ไหนมา <laughs> โอ้
อยู่ข้อยก็อยู่ข้างหลัง
โอ้ โอเคอยู่เด้อ เดี๋ยวเห็นเขาเจ้าใส่แป้งเขาก็ต้องใส่ ว้าว
เหมือนหมักฝรั่ง
<laughs> หอม
หอมยังว่าเหมือน
ขนมคู่กาบ่
บ่มันคล้ายๆขนมเกล็ดหิมะขนมหิมะขนมปังอะนะกิน
อะไร ก็ เอาเบิ้งเบิ้งสิลองห่อให้เบิ้งเราจะห่อห่อแอปเปิ้ลองุ่น
อืมเฮาทากิน
<laughs> กล้วย
เอาเอา ผู้อันนั้น
นี่น่ากองเชียร์หน่อยๆเดี๋ยวแม่ห่อให้ เดี๋ยวให้น้องคุณลองก่อนเลย ให้น้องคุณลองก่อนเลยครับ
ฮะ
อ่าน้องคุณ มามากินอะไรอย่ากินแป้งอย่างเดียวกินนี้ด้วยอ่ะจับได้ไหมอ่ะกัดกินดูซิเป็นยังไง เป็นยังไงทำไมหนูไม่กินล่ะ มันเป็นยังไงลูก <laughs> โอ้ยลูกไป
เบ้อมันเป็นจั่งใดลูก
มันเป็นยังไง อร่อยไหมครับ
อะไร
อร่อย อร่อย น้องบอกว่าอร่อย กล่องไปบ่หอด หนูต้องมานั่งตักแม่ถ้าหนูอยากให้แม่แม่เห็นหนูว่าหนูกินอร่อย ชอบองุ่นเยอะหรือว่าชอบองุ่นน้อย
อย่าใส่หลาย
<laughs>
แม่แม่
อืม อืม โอ้ โอ้ยแป้งมันน้อยเกินหรือเปล่า อ่ะ ชิมเบิง
มันกินได้ดีวะ
<laughs> เห็นแต่เขากินเนาะเล่าไป
บ่บ่ โอ้ยกินได้เบิ่งคือไงทุกบ่เอา
เอาว่าดูไปตอนนี้โดนดูไปกับเมืองคือ
ฮะ
เอากินดีๆนะเป็นยังไงบ้าง
บ
อร่อยอยู่แต่ว่ามันกินยากใช่ไหมหรือว่ายังไง
อืมแซ่บอยู่จ้ะคือหยังไม่รู้อ่ะ
อืม เขากินออกมาสวยกว่าเฮาอยู่ได้เฮ้ย มันต้องใส่ถุงมือ ว่าลูกไปจำแป้ง อ้าวไปสิมุมให้เบิ่งเลย
ของมาทางของเขามือเลยก็คือ
อืม
อืม
<laughs>
อืม
หวี แซ่บของเพิ่น
แซ่บอยู่แซ่บอยู่
แซ่บเด้อค่ะเด้อ
อืม
แซ่บอยู่เด้อ แต่ว่าวิธีการกินเฮาจะยังบ่ถูกต้องเนาะมันใส่ถุงมือก็สิโอเคอยู่ เบิดลูกชายข่อย <laughs> โอ้ยลูกเอ้ย
มีสิบมือกินสิบมือมึงคิดว่ามันติดสิบมือ
อืม อืม ก็คือต้องใส่ถุงมือนะคะ ถุงมือเขาสิบ่ติดได้เธอเบิ่ง
อืมนั่นอยู่
อืม มีแป้งด้วย
มาดูอันเนี้ย
แซ่บอยู่แซ่บอยู่